นี่นี่ปลาตัวใหญ่
บ้า
ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
ใครแข็งแกร่งคนนั้นจะได้กิน
เห็นไหมเห็นปลาตัวใหญ่ไหม
โอ้มันโยนไปไกลโพดโยนใกล้ๆเนี่ย มันจะได้กิน
เอาไปกินเลย
เดนโยนไกลๆเนี่ยไอ้
อันนี้เราอยู่วัดอะไรนะ
วัดชื่อวัดอะไรไม่รู้
เต้นให้ปลาตัวเล็กด้วยดีกว่ามีแต่ปลา
วัดลาดสิงห์
วัดลาดสิงห์จังหวัดสุพรรณ
มีปลาอัน
บุรี ไหนพัตเตอร์ทำอะไรอ่ะ
ให้อาหารปลาตัวเล็ก ถ้าปลาตัวใหญ่มันจะไม่แย่งกินก็น่าเปลี่ยนที่ เฮ้ยมันกินแต่ปลาตัวใหญ่ โอ้ยโยนโยน มีใครมีตะข่ายไหม
ตาข่ายอะไร เอาไปทำอะไร เธอมาให้อาหารปลาจะมาถามหาตาข่าย
ว้าวจับปลาไม่ให้อาหารไง
นี่ขอยาอันนึงสิ ขอยาอันนึง ยายจะให้ส่วนนี้
ให้อาหารปลาถาม
ปาก